นี่นะ ดูนะ นี่เป็นผ้าถุงนะ เป็นผ้าสโลงนะ อืม หนึ่งชิ้น อ่า เห็นไหม นี่ ผ้าไม่งอ ผ้าไม่ย้วย อ่า ไม้แขวนไม่งอไม่ย้วย อืม เป็นสแตนเลส เป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะ ไม่งอ ผ้าจะหนักแค่ไหนก็ไม่งอ มีกันลื่นให้เรียบร้อย อ่า เวลาเราแขวนเสื้อ จะมีกันลื่นให้ จะทำให้เสื้อมันไม่หลุด อ่า มียางใส่ให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้เป็นสแตนเลสอย่างดี ไม่ขึ้นสนิมนะคะ รับน้ำหนักได้ดี ไม้แขวนตัวหนามาก บ้านใครยังขาดไม้แขวนผ้าอยู่ จิ้มตะกร้าด่วนค่ะ หนึ่งชุดมีสิบอัน ราคาแค่แบงค์เขียว ไปจิ้มกันเลยนะ